ท้ายน้องจอยจะพาไปไหน
ไปเสริมความงามค่ะ เพราะว่ายังไงก็ตามต้องดูแลตัวเองนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะผู้หญิงผู้ชายวัยไหนก็ตามได้เลยต้องไปเลยเพื่อจริงๆสง่างามอยู่แล้วแต่ควรจะเพิ่มอะไรอาจจะให้วิ้งวิ้งหน่อยนะคะ
อย่างพี่เสริมได้ไหม ใช่ไหม <laughs> อ่า จุดเด่นหน่อยนะ
ให้หน้ามันดู glow อะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
ให้ใสปิ๊งปิ๊งหน่อยนะ
ก็ไปได้ที่
เออ
Apex Profound Beauty นะคะ วันนี้คนที่ไปก็คือบรรณาธิการสาวสวย
อืม อืม
ของนิตยสารแฟชั่นชื่อดังเปรียว
โอ้ครับอืม
คุณแจ๊สพนิษฐ์นาถแย้มเพกา
อืมอืมอืม
ก็มีปัญหาทางด้านดูแลความงาม ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอที่
อืม
Apex ไปชมกันค่ะ
อืมครับ
สวัสดีค่ะพนิษฐ์นาถแย้มเพกานะคะ ขณะนี้ดำรงตำแหน่งเป็นบรรณาธิการนิตยสารเปรียวค่ะ ลักษณะงานที่ทำตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ดูแลตรวจพรูฟบ้าง ดูแลต้นฉบับบ้าง แล้วก็ดูแลทางด้านฝ่ายอาร์ตบ้างนะคะ ก็ลักษณะงานก็บางครั้งมีความเครียดผสมอยู่บ้างและช่วงนี้ระยะหลังไปออกงานบ่อยๆ ก็จะมีเวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อย ปัญหาที่พบขณะนี้คือผิวเริ่มแห้งนะคะ อยากได้รับคำแนะนำดีๆจากคุณหมอผ่านทาง Apex นะคะว่าทำอย่างไรผิวจะไม่แห้งค่ะ
สำหรับเรื่องของ Trifusion เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จริงๆ แล้วสมัยก่อนเนี่ยเราจะเริ่มผลักวิตามินจากการใช้ไอออนโต การใช้อัลตราซาวด์เทคโนโลยีอัปเดตสุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ Trifusion ที่จะผลักลงไปได้ลึกมากกว่าปกตินะคะแล้วก็สามารถจะใส่สารอาหารได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นพอหลังจากเราใช้พลังงานน้ำที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยส่งอนูน้ำที่เป็นอนูนาโนเนี่ยลงไปในผิวเพิ่มความชุ่มชื้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้พวกวิตามิน DNA หรือสารหลายชนิดเนี่ยส่งเข้าไปในผิว เพียงเท่านั้นเองเนี่ยร่างกายเราเนี่ยเราก็จะมีอาหารเพียงพอนะคะที่จะช่วยซ่อมแซมเพราะจริงๆร่างกายเราผิวเราเนี่ยเราจะซ่อมแซมทุกๆวันนะคะประมาณสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวเราจะปรับทีหนึ่งตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นบนสุดเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งทั้งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยทำให้เราสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นเราปรับเซลล์ผิวได้ดีขึ้นความสดใสของผิวเนี่ยก็จะคงอยู่ได้ยาวนานขึ้นแล้วเรามีการกระตุ้นการไหลเวียนของเส้นเลือดเพราะฉะนั้นจะทำให้ผิวเราเนี่ยคงความกระชับและคงความยืดหยุ่นเนี่ยได้นานขึ้นอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีกลุ่มที่สำหรับท่านที่ว่าสบายๆหมอไม่เอาเจ็บไม่เอาอะไรต้องการ maintain เฉยๆ
ค่ะจากการที่ได้คุยกับคุณหมอนะคะว่าการที่มีผิวแห้งน่าจะได้รับการทรีทเมนต์ด้วยคอร์สมอยเจอไรเซอร์นะคะก็ตอนนี้ไปทำการทรีทเมนต์มาแล้วรู้สึกว่าตอนนี้ผิวชุ่มชื้นมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการปฏิบัติผิวทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายมีความสุขมากต้องขอบคุณทาง Apex มากนะคะที่ ทำให้ดิฉันมีความสุขในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาในรายการของเราเจาะข่าวเล่าความนะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบอาจารย์สิปกรณ์และดิฉันอวัสดาได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อืมครับ อืม
14 นาฬิกาโดยประมาณ TNN 24 นะคะสวัสดีค่ะ